ตู่ นันทิดานำทีมสมุทรปราการก้าวหน้า สมัครนายกอบจ.ได้เบอร์หนึ่ง ตู่ นันทิดาแก้วบัวสาย นำทีมสมุทรปราการก้าวหน้า ยื่นเอกสารสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.ได้หมายเลขหนึ่ง ก่อนไปกราบพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า และพระพุทธชินราช เอาฤกษ์เอาชัยเมื่อเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันที่ สอง พฤษภาคม ที่ศาลาประชาคมสมุทรปราการ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้เปิดรับสมัครเลือกตั้งนายกอบจ.สมุทรปราการเป็นวันแรก โดยการเปิดรับสมัครมีขึ้นตั้งแต่วันที่ สองถึงหก พฤศจิกายน บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีชาวบ้านเดินทางมาให้กำลังใจ และมอบดอกไม้ให้กับผู้สมัครที่ตนเองสนับสนุนและเวลา แปดโมงเช้า เปิดให้ผู้สมัครมายื่นเอกสาร นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย ในนามกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ได้เข้ายื่นเอกสารสมัครนายกอบจ.เป็นคนแรก ซึ่งได้หมายเลขหนึ่ง ขณะเดียวกันในส่วนของสอบจ.มีกลุ่มการเมืองท้องถิ่นเดิม ส่งผู้ลงสมัครแข่งขัน เช่นกลุ่มบางพลีรุ่งเรือง ส่งนางสาวเบญจวรรณจารุเพ็ญพูลผล ลงสมัคร ขณะที่เขต สิบสี่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายเมธากุลสุวรรณบุตร บุตรชายของนายยงยุทธสุวรรณบุตร สสเขตสอง ลงสมัครสอบจ.ด้วยเช่นกัน จากนั้นนางสาวนันทิดาได้นำผู้สมัครสอบจ.กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าไปสักการะอนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า และไปที่วิหารพระพุทธชินราช ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสมุทรปราการ กราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเปิดศึกเลือกตั้งนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย ผู้สมัครนายกอบจ.สมุทรปราการหมายเลขหนึ่ง ได้เปิดเผยว่าในการลงสมัครนายกอบจ.สมุทรปราการ ครั้งนี้ตนได้เห็นการทำงานของกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้ามาตลอด ถ้าย้อนเวลากลับไป สมัยนายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมในตอนนั้น ก็นับเป็นเวลา ยี่สิบ ปีที่เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในจังหวัดสมุทรปราการ มีการพัฒนาให้ดีขึ้นมาโดยตลอดนอกจากนี้ยังมีอีกหลายโครงการที่กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าจะผลักดันให้สำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น หอชมเมือง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นความตั้งใจของกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าเช่นเดียวกัน รวมถึงโครงการตลาดเชิงท่องเที่ยว ซึ่งจะเปิดเร็วๆนี้ คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเพิ่มในเรื่องเศรษฐกิจชุมชน ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ